ชาว อาร์ โอ ใครสนใจจะเติมเกมนะครับ แนะนำร้าน Easycard นะครับ ถูกกว่าเติมตรงแน่นอนนะครับ ถูกกว่าเยอะเลย แล้วก็สะดวกปลอดภัยใช้เพียง ยู ไอ ดี เท่านั้น เงินเข้าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมไวทันใจแน่นอนครับผม แนะนำก็สนใจก็อย่าลืมแอดไลน์หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ไปดูกันได้เลยครับ ช่อง The Madenz เรามี Membership แล้วนะครับทุกคนใครสนใจร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับช่อง The Madenz นะครับ สามารถกดสมัครได้ตรงนี้ที่หน้าเพจเลยนะครับ ก็จะมี สอง แบบนะครับ คนเลี้ยงขนมหรือว่าจะเป็นเศรษฐีนาเกลือก็จัดได้นะครับ จะได้สัญลักษณ์กันไปต่อท้ายชื่อเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นระบบโรยเกลือเป็นชาวเกลือทั้งหลายนะครับ ก็ถ้าอยู่กันนานมากขึ้นจะได้สัญลักษณ์ที่เท่มากขึ้นไปนั่นเองแล้วก็ยังได้อิโมจิไปใช้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่มาเดนส์ผมวันนี้มาเดนส์ gaming กันเช่นเคยนะครับทุกคนวันนี้เรามาเล่น Ragnarok M Classic กันต่อนะครับ วันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าถึงเวลาแล้วครับของตัวเรานะที่จะต้องจัดบวก สิบห้า ธนูนะครับ เดี๋ยวนี้จะพามาจัดบวก สิบห้า ธนูกันนะทุกคนแล้วก็จะมา test ให้ดูว่าบวก สิบห้า ธนูเนี่ยมันแรงขึ้นไหมสำหรับสาย Ranger นะครับบวก สิบห้า ธนูปูแล้วเนี่ยมันตึงแค่ไหนมันคุ้มค่าไหมนะครับกับหลายพันล้านเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะทุกคน วันนี้ไปไปดูพร้อมกันเลยนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าในคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็บวก สิบสี่ ไปแล้วนะ ใครที่เห็นกันเนาะ และตอนนี้นะครับผมก็จัด <laughs> นายบาสเลสมาละกำไรนายมาละบวก สิบห้า แล้วเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้คือซื้อสดจากตลาดเลยมีคนลงไว้ให้นะ ขอบคุณมาก เจาะ สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ อันนี้ซื้อมาราคาประมาณ พัน เอ็ม นะ เดี๋ยววันนี้นะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาลองตัวธนูปูกันดูว่า Ranger นะครับ ถ้าอัพธนูปูถึง สิบห้า เนี่ย มันแรงขึ้นไหมจาก สิบสี่ เพราะว่าเผื่อบางคนนะครับ แบบว่าตีถึง สิบสี่ แล้วเอ้ยคิดดี คิดก่อนว่า เอ้ยผมจะลง สิบห้า เลยดีไหม หรือว่าจะเอาเงินตรงเนี้ยไปตีประดับ สิบห้า ก่อน ไปตีอย่างอื่นให้ถึง สิบสอง อะไรนี้ก่อน เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าเป็นยังไง มา มาครับทุกคนพร้อมแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะ เอาบวก สิบสี่ ก่อนนะครับ บวก สิบสี่ ว่าคิเท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวลองดูว่าบวก สิบห้า เนี่ยคิจะแรงขึ้นแค่ไหนนะครับ มาลองดูเลย ปึ๊บไป นี่นะครับ บวก สิบสี่ เนี่ย damage อยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวขอดูใกล้ๆหน่อยมองไม่เห็น บวก สิบสี่ หมื่นห้า หมื่นเก้า สิบห้า กับ สิบเก้า นะครับ สองห้า สิบห้า สิบเก้า สองห้า อ่ะ ขึ้นไปถึง สองห้า นะ ขึ้นไปถึง สองห้า นะครับ ต่ำสุด สิบห้า สิบห้า ถึง สองห้า ใช่ สิบห้า ถึง สองห้า นะครับ โอเคผมว่าได้ละสิบห้าถึงสองห้านะมาเดี๋ยวเรามาตีบวกสิบห้ากันคือต้องบอกก่อนว่าการตีบวกสิบห้าธนูปูเนี่ยมันได้อะไรครับให้ดูก็คือมันจะได้ crit damage เพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ crit damage เพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องถือว่าเยอะนะตรงนี้นะแล้วก็ มันดีตรงนี้แหละเดี๋ยวผมจะลองบวกให้ดูแล้วก็ลอง test ให้ดูว่า crit damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันได้เยอะแค่ไหนนะครับจัดเลยดูดิใช้เงินกี่บาทยี่สิบห้าล้าน จุกๆนะ หินหนึ่งร้อยแปดสิบเมตร มาเดี๋ยวเรามาพร้อมลุยเลยนะ พร้อมลุยเลยนะพร้อมลุยเลยนะ เดี๋ยวผมขอ cap cap ไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปลงกิลด้วย โชว์ชาวกิลหน่อยว่าเป็นกำลังใจให้ชาวกิล พร้อมลุย พร้อมลุยพร้อมลุย พร้อมครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามฮึบ หนึ่งสองสามฮึบ เอ็มหนึ่งเกิดอะไรขึ้น โอเคผมตกใจชิบหายเกิดอะไรขึ้นวะ มาครับได้ละ ได้บวกสิบห้าแล้วได้บวกสิบห้าแล้วบวกสิบห้าแล้วครับทุกคนครับ บวกสิบห้าแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง ดีใจมากๆเดี๋ยวขออนุญาตเก็บภาพไว้ก่อน อันนี้คือบวกสิบห้าด้วยตัวเองอะไม่ได้ซื้อ <laughs> ภาคภูมิใจ นะโอเคครับมาเดี๋ยวมา test กันดูนะครับว่าเป็นอย่างไร นะครับเดี๋ยวผมขอโชว์กิลนิดนึงด้วย ต้องโชว์ของก่อนตอนนี้คนนอนหมดแล้วมั้งเนี่ย โชว์ตอนดึกๆดื่นๆ โอเค มาเต็มพร้อมนะเอาเลย สิบห้า สองห้า ดูดิ สองแปดโอ้โห crit damage เพิ่มมาสองแปดนะครับ สามหมื่น crit damage เพิ่มมาสามหมื่น crit damage เพิ่มมาสามหมื่นเลย crit damage เพิ่มมาสามหมื่นเลยครับ ไม่สดครับ <laughs> ไม่สดครับเจ็บแต่จบ เจ็บแต่เจ็บ สามหมื่นนะสามหมื่น สามหมื่นนะ เออเมื่อกี้ถึงสามหมื่นนะสองแปด สองแปด สองแปด เอ้ยสามหมื่นเมื่อกี้ดอกสามหมื่น โอเคครับ สามหมื่นเลย โอ้โห สามหมื่นเลยครับทุกคนสุดยอด สุดยอด สุดยอดนะครับ สุดยอด เอาเป็นว่า สามหมื่น นะครับทุกคน โอ้โห เยี่ยมยอดครับ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้คือใครที่จะทำนะ เอางี้ถ้าจะทำนายกับทำธนูเนี่ย ผมว่าทำธนูก่อนนะครับ ทำธนูก่อนแล้วค่อยทำนายนะ เนี่ย ทำธนูก่อนนะ แล้วค่อยทำนายนะครับ เพราะว่าธนูเนี่ยคุ้มกว่าแรงกว่า เพราะว่า crit damage มันเพิ่มมาเยอะจริง แล้วมันก็ได้ถึง สามหมื่น เลย คือนี้เป็นแค่ตัวคูณนะครับ แต่ถ้ายิ่งคูณ damage เยอะ แล้วก็ยิ่ง attack เยอะอะไรเงี้ย ยิ่งเจาะเยอะ pen เยอะนะ มันก็จะยิ่งแรงครับ เพราะว่านี่ผมใส่ pure ๆเลย อ่ะเดี๋ยวลองให้ดูว่าถ้าเต็มจัดเต็มเหนียวนะเท่าไหร่ จัดเต็มเหนียวหน่อย จัดเต็มเหนียวหน่อยพวก อ่ะเดี๋ยวผมลองนะ เอาแบบเต็มเหนียวเลยนะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือ test กับแค่หุ่นไม้ธรรมดานะ ยังไม่ได้ test หุ่นบ้าน อ่ะลอง โอ้โหรัวจัดเลย เอ้ยต้อง buff ด้วยต้อง buff ด้วย เอาแบบสุดจัดเลยนะ เมื่อกี้ไม่ได้ buff ด้วย แสนห้าครับ อันนี้หุ่นธรรมดานะ หุ่นธรรมดาแบบ pure ๆ ไม่มี buff ไม่มีอะไรเลยนะ ยาไม่ได้กินอาหารไม่ได้กินนะครับ แสนเจ็ด แสนเจ็ดครับ สองแสน สองแสนครับ สองแสนครับ สองแสนนะ เดี๋ยวผมลองกินอาหารให้ไหม เอ เอส พี ดี ตอนนี้ผมเท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวขอเช็คก่อน สี่ร้อยสามสิบสอง แต่ถ้ากิน buff กินอาหารก็คือได้เลย เดี๋ยวผมลองกินอาหารแล้วก็ลองเอาพีซมานะครับว่าจัดเต็มเหนียวได้เท่าไหร่ แต่อาหารตอนนี้ผมจะกินเป็น Attack หนึ่งร้อยสิบสี่ นะ อ่ะเดี๋ยวผมลองกินยา buff ให้ดูแล้วกันนะ test ปึ๊บ test ขวดหนึ่งเลย ปึ๊บ แสนห้า เท่าไหร่ละ แสนห้าอยู่ สองแสนครับ สองแสน อ่ะเดี๋ยวเอาพีทมา เดี๋ยวพีทมา buff ดู เดี๋ยวพีทมา buff ดูว่าถึงเท่าไหร่ แป๊บนึงนะ เปิดตัวพีทก่อน สองแสนครับ สองแสน อันนี้คือ damage pure ๆนะครับ ไม่ได้แบบชนะธาตุอะไรเลย แล้วก็ตีหุ่น หุ่นชาวบ้านอ่ะ เออ แล้วก็อาหาร อาหารยังไม่ได้จัดสูตรเท่าไหร่ ไม่เป็นไร ลองเข้านี้ก่อน เดี๋ยวเราเอาพีทมา แป๊บหนึ่งนะ ผมเข้าพีทอยู่ เอาพีทมาก่อน ยิงไปก่อนนะ แสนสี่แสนห้านะครับ เมื่อกี้สูงสุดนะสองแสนนะ กินยา buff สูงสุดนะสองแสนครับแสนเก้าอืม มาละมาละพามาละ เดี๋ยวพามา buff ดู เดี๋ยวพาเดินมาก่อน จริงๆเนี่ย ถ้าจะ test ก็เดี๋ยวต้อง test แบบ test หุ่นบ้านด้วยว่า มอนแพ้ธาตุแล้วมันจะแรงเป็นล้านได้หรือยังอะไรอย่างงี้นะ ไป แต่ว่าผมเอาแบบไม่สุดนะ เอาแบบธรรมดาไปก่อน ขี้เกียจจะ test เยอะเหมือนกัน มาละ พามาละ เดี๋ยวพา buff ให้ดู มา เท่าไหร่เนี่ยแสนหนึ่ง เอ้ยทำไม buff แล้วมันลดลงวะ bug ปะเนี่ย ทำไม buff แล้วลดลงวะ แป๊บหนึ่งแสนห้าแสนแปดเท่าไหร่เนี่ยแสนหนึ่งแสนหนึ่งเออทำไม buff แล้วลดลงวะ ผมใส่ถูกใช่ไหม ถูกแล้วนะสองแสนนะ แปลว่า buff พีชจริงๆก็ไม่ได้ขึ้นเยอะมากนะครับ เอ บี อะไรเนี่ย เอ บี อะไรก็ไม่ได้ขึ้นเยอะมาก เอาอันนี้ด้วยไหม เอา buff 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 เสกมาด้วย ไม่ใช่ buff เสก buff buff บาท buff บาทแต่ของบาทนะ buff ด้วย เดี๋ยวดูว่า เอ เอส พี ดี เท่าไหร่ครับ ห้าร้อยครับ อ๋อผมรู้แล้วผมลืมอะไร ผมลืมลืม buff ตัวเอง เอ๊ะชิบหาย อ่ะ อันนี้นะก็สองแสนหกอ่าสองแสนหกครับสองแสนหกผมก็ว่าแล้วทำไมเบาลงวะสองแสนเจ็ดสองแสนแปดอันนี้คือไม่ไม่ชนะธาตุนะ ผมต้องบอกก่อน ถ้าเกิดว่าคุณเอาไปตีบอสแล้วชนะธาตุมีโอกาสถึงห้าหกแสนเจ็ดแสนล้านหนึ่งไงก็อาจถึงนะเอาอันนี้ buff มา buff บาทมาด้วยสามแสนครับสามแสนเพียวๆครับ เพียวๆไม่ชนะธาตุไม่อะไรเลยสามแสนครับ เอาเรื่อง ต้องบอกเลยว่าเอาเรื่อง เอาเรื่องเลยสามแสนนะทุกคนเฮ้ยใช้ได้นะผมว่า ถ้าชนะธาตุนี่จุกๆ เดี๋ยวไว้เทสชนะธาตุเอ้ยสามแสนสามอ่ะโอ้โหสามแสนสามเลยพีคสุดครับ เอาเรื่องเลยสามแสนสามอ่ะ ผมสามารถที่จะถ่ายรูปติดกล้องได้ไหมไม่ได้สามแสนสามนะครับทุกคนยิงธรรมดาสามแสนสามให้ดูทีเมาส์ก่อน ยิงธรรมดาสามแสนสามเอาเรื่องอยู่ เออ ไป อันนี้คือไม่ชนะท่านะครับ ก็ test กันประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคน ใครที่มีคำถามหรือว่าอะไรก็สอบถามมาได้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ เออ เอ้ย นี่ผมยังอัพจุดไม่สุด ไม่สุดด้วยใช่ แล้วก็ใครที่อยากจะลงดันนะครับ เดี๋ยวไว้มาแบกดันให้ นะ ฝากติดตามที่ไลฟ์ด้วยนะครับ จะมีไลฟ์แบกดันช่วงค่ำๆ หรือถ้าเป็นเสาร์ที่จะเป็นช่วงบ่าย นะครับ ใครสนใจก็เข้าไลฟ์กันมาได้ แล้วก็เดี๋ยวจะพาแบกดันกัน ส่วนใครที่แบบอ่าเป็นสมาชิกช่องเรานะ ต้องบอกก่อนว่าช่องผมมีสมาชิกนะฮะสมัครเป็น member ได้เป็นชาวเกลือ จะมีสัญลักษณ์ต่อท้ายชื่อเลย ก็จะได้สิทธิ์ในการแบกดันก่อน แล้วก็จะการันตีให้แบกดันเลยนะครับ ไม่ต้องรอคิวอะไรอย่างงี้เนาะ เผื่อว่าบางคนเข้ามาแล้วคิวเต็มไม่ได้เล่นสักทีเนี่ย ก็เดี๋ยวผมจะให้ความสำคัญกับคนที่เป็นสมาชิกช่องก่อนนะครับ ใครสนใจสมัครสมาชิกช่องก็กดสมัครได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ กดสมัครเข้าร่วมชุมชนนั่นเอง หรือจะกดสมัครเข้าร่วมที่หน้าหน้าช่อง YouTube ก็ได้นะครับ แล้วก็ไลฟ์เนี่ยติดตามกันได้ที่เพจ Facebook นะครับ Facebook The Madenz Gaming นะครับ ต้องย้ำว่า Gaming นะ เพราะผมมีหลายเพจนะครับ กดติดตามกันไว้เดี๋ยวผมจะไปโพสที่เพจ หรือว่าเราจะไลฟ์ลงดันอะไรกันเมื่อไหร่ นะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ถ้าใครอยู่ดูกันจบฝากกดไลค์ กด Subscribe ติดตามกันต่อไปด้วยนะ ผมมีอะไรพลาดต้องขออภัยด้วยไว้เจอในคลิปหน้าครับไว้เจอในไลฟ์ด้วยนะ ฝากติดตามกันด้วยครับ สวัสดีครับ